ถึงเวลาเปลี่ยนการขับขี่ของคุณให้ล้ำสมัยกับ EM Legend Pro 2025 มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่แรง เร็ว และปลอดภัยในทุกเส้นทาง พลังแรงเต็มสปีด มอเตอร์ Hub motor กำลังสูงสุด 2,500 วัตต์ แรงบิดมหาศาล 150 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 2.59 วินาที ความเร็วสูงสุด 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ล้ำสมัย Lithium-ion 72 โวลต์ 24 แอมป์อาววิ่งได้ไกลถึง 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ชาร์จไวเพียง 2-4 ชั่วโมง ปลอดภัย มั่นใจทุกเส้นทาง ระบบเบรก CBS กระจายแรงเบรกอย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนไฮดรอลิก บวก Double Shock Absorber มาตรฐานความปลอดภัย มอกและ UNR 136 ฟีเจอร์อัจฉริยะ หน้าจอ LCD คมชัด แสดงข้อมูลครบถ้วน Drive Mode ปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสไตล์ กุญแจคู่ รีโมทกันขโมย บวก shutter key ช่อง USB Type A และ C สำหรับชาร์จมือถือ ใช้งานจริงจัง น้ำหนักรถเพียง 78 กิโลกรัมเท่านั้น รองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุด 170 กิโลกรัม นั่งได้ 2 ที่นั่งสะดวกทั้งคนขับและผู้สอน การรับประกันสุดคุ้ม มอเตอร์ 5 ปี หรือ 30,000 กิโลเมตร ระบบไฟฟ้า 1 ปี หรือ 5,000 กิโลเมตร แบตเตอรี่และ controller 3 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร งบประมาณเพียง 40,000 บาทเท่านั้น ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่แรง เร็ว ปลอดภัย และคุ้มค่า EM Legend Pro 2025 คือคำตอบ กดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิป หรือโค้ดที่ขึ้นจอไว้ให้นะครับ แนะนำให้ใช้ลิงก์และโค้ดที่ทางเพจขึ้นเอาไว้ให้ เพื่อให้ได้สินค้าตรงตามแบบที่เรานำเสนอนะครับ